สามสิบวิสีแดงอย่างเดียวคุณ
เนี่ย
สีแดงคุณรู้จักสีแดงบอก
<laughs>
เอาเล็งนี่เร็วๆสามสิบวิอดเนี่ย
แล้วครับ ครับอยู่แมคโดนัลด์ครับ
เล็งเล็ง
สามสิบ
เล็ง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 เร็วกำนี่กำทุกอัน
วิ
เฮ้ยไม่ใช่กำกำสกัดไว้สกัดมันไว้
เร็วๆสีแดง
สกัดมันไว้ สกัดมันไว้ตรงนี้มุมมุมเนี่ยเออมามุมนี้เข้ามุมนี้
เป็นกิจกรรมเด็กๆครับ <laughs>
ไปแล้วหมดแล้วชีวิตนี้ ไม่ได้สักอัน
เอาไม่ได้มีรางวัลปลอบใจให้
ให้ได้สี่ลูก
หมดเวลาหมดเวลาเศร้าเอาเศร้าเศร้า
ได้ได้กี่ลูกเนี่ย
ไม่ได้สักอันเลย
<laughs>
กินไม่ได้เอานมไปกิน
อ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปหมดแล้วกิจกรรมไม่มีอะไรเล่นแล้ว
<laughs> ทำไมน้องจำไม่ได้อ่ะ
พี่โรโน่จะมาแล้วนะคะ
ดีค่ะดีค่ะ
ถ้าลูกค้าสนใจก็เข้าข้างในก็ได้ค่ะ ก็จะมีกิจกรรมการโชว์ของพี่โดโน่นะคะ
ไหน
แล้วก็จะมีแจกรางวัลอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้า ถ้าลูกค้ามีเวลาก็สนุกกับกิจกรรมได้นะคะ
อ๋อ แค่ไปดู โชว์เฉยๆ สวัสดีค่ะ
เด็กเต็มเลย